สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปดูเจ้า M4 G82 นะครับที่แปลงมาจาก M440i นั้นเพื่อนนะนี่เลย รับประกันว่าเหมือน M4 มากๆเพื่อนสำหรับใครที่ขับซีรีส์4อยู่หรือว่าตัว M440i นั้นเพื่อนนะลองมาดูคันนี้ได้รับประกันว่าเหมือนแบบเหมือนมากๆนี่ให้ดู โคตรเหมือนเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นโป่งด้านหลังกันชนหน้าเอาง่ายๆคือ body ทุกอย่างอะเบิกของ M4 G82 มาหมดเลยนะก็คือเป็น part แท้หมดเลยแล้วก็พวกอะไรที่เป็นคาร์บอนต่างๆของแต่งต่างๆพวกนี้สามารถถอดไปใส่กับ M4 ได้เลยนะเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็นสเกลเดียวกันหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราให้มาดูด้านหลังดีกว่า รับประกันว่าเหมือนมากทุกคนเนี่ยลองมาดูมุมนี้เป็นไงมีโป่งด้านท้ายด้วยอ่ะโคตรเหมือนเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่า M440i คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยหรือว่าใครที่ขับซีรีส์4อยู่อยากจะแต่งตามแบบนี้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้แล้วก็สามารถทักหาเจ้าของรถได้นั้นเพื่อนนะก็ไปแต่งตามกันได้นั้นเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้แล้วผมไป สนับสนุนโดย ANP Performance รับ Modify เครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น custom จูน by Lep X Tuning มาที่นี่จบในที่เดียวทั้งแต่งและจูน ไปครับทุกคนไปรับชมเจ้า M4 กันเลยครับผมต้องบอกอย่างเงี้ยคนคันนี้แปลงมาจากเจ้า M440i นะครับอ่ะเดี๋ยวถามน้องเฟิร์สก่อนว่าคันนี้ความเป็นมายังไงบ้าง
โอเคครับ คือตอนเนี้ยทางเราเป็นร้านแต่ง part นะครับ เป็นชื่อร้าน b i m m e r Tech Thailand เรากำลังมองหาโปรเจกต์ที่แบบอยากได้จาก G22 เนี่ยมาทำเป็น M4 แต่ว่าใช้เป็นกันชน M4 G82 แท้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับก็แสดงว่าคันนี้ body part ทุกอย่างเป็นของ M4 G82 แท้หมดเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คือไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแก้มฝาท้ายก็คือเป็นของ M4 หมดเลยเนาะ
แต่ว่าตอนนี้จะมีแก้มกับฝาเนี่ยครับที่เป็นงาน OEM ใช่เพราะว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่าในส่วนของสเกลและ
อ๋อโอเค
sizing ต่างๆเนี่ยก็คือของที่สำหรับใส่ใน
ครับ
M4 G82 เนี่ยแหละครับ
โอเคครับผมอันนี้พี่ถามเพิ่มนะเดี๋ยวหลายคนก็จะสงสัยเอ้ยคันนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะแต่งเป็นล้านทำไมเราไม่ถึงไปซื้อพวก M4 มือสองเลยเฟิร์ส
ก็อย่างที่ผมบอกครับ คือจริงๆ ทางเรา b i m m e r Tech Thailand เนี่ยก็เป็นร้านแต่ง body part ด้วยเนาะการที่เราจะหารถมาเป็นโมเดลเป็นแบบให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเราอยากจะเป็นรถที่เป็นมาจากผลงานเราจริงๆ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอบวกกับโอเคในราคามือ 2 ปัจจุบัน M4 G82 ก็โอเค ตกลงมาเยอะพอสมควร แต่ว่าก็ยังเป็นพวกตัวขับหลังอยู่ แต่ในตระกูล
ครับ
M440i หรือ 340 หรือ 240 เนี่ยเขาเป็น X-Drive ขับ 4 เราก็เลยอยากจะลองเอารถ X-Drive มาทำครับผม
อื โอเคโอเคสำหรับใครที่ขับตัว M440i อยู่นะ อยากจะแต่งตามเป็น M4 G82 คันนี้ก็ลองดูคลิปนี้ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดนิดนึงว่าคันนี้มี detail อะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยอย่างกันชนหน้าก็คือเป็น M4 ถูกไหมเฟิร์ส
ถูกต้องครับกันชนหน้าเป็นของ M4 G82 เลยครับ
ครับผมก็จะมีกันชน1ชิ้น ไฟหน้าต้องเปลี่ยนไหม
ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าเดิมใน M440i ได้ไฟหน้า laser light มาเลยครับผม
อ๋อ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปซื้อแยกต่างหากสำหรับคนที่ขับซีรีส์4ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
ราคาค่อนข้างสวิงครับแต่ว่าผมตีไว้ประมาณ
ครับ
200,000 บวกลบแล้วกัน
โหเฉพาะไฟหน้าที่เป็น laser light สำหรับ M4 ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคประมาณนี้มีกันชนหน้าไฟหน้าจบแล้ว แล้วก็จะมีจมูกถูกไหมคาร์บอน
เป็นของแต่งคาร์บอนครับก็คือกระจังหน้าช่องลมแล้วก็ลิ้นด้านล่างครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
โอเค ก็คือลิ้นหน้าจะเป็นทรง Vorsteiner เนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็จะมีพวกช่องต่างๆก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่เป็นของแต่งเพิ่มแล้วก็ผมให้ดูนะเพื่อนนะตรงตัวกระจังหน้าตรงนี้ก็คือเราจะทำเป็นตะแกรงถูกไหมเฟิร์ส
ถูกต้องครับ
ตรงนี้นะ
คือจริงๆการทำเป็นตะแกรงแบบนี้ผมไปได้ไอเดียจากเมืองนอกมา
ครับ
ในส่วนของตะแกรงหน้าที่หลักของมันนะครับก็คือช่วยกันพวกหินหรือพวกแบบเศษอะไรก็ได้ก้อนใหญ่ๆเข้ามากระแทกกับพวกอินเตอร์คูลเลอร์หรือว่าหม้อน้ำเรา
ครับ
ใช่ครับการใส่ไว้ก็คือเพิ่มความมั่นใจในการแบบบางทีเราขี่ตามคันด้านหน้าอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้
ครับ โอเคเอาจริงๆมันไม่ต้องเฉพาะ M4 คือพวกรถสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์ที่เป็นช่องดูดอากาศเยอะๆก็ควรจะใส่ถูกไหม
จริงๆก็ใส่ไว้ก็ดีครับเพราะว่าอย่างสังเกตนะครับอย่างพวกนี้ด้านหลังเนี่ยถ้าโดนอะไรกระแทกแรงก็มีสิทธิ์รั่วได้
ครับ โอเคสำหรับใครที่เป็นจมูกแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์4หรือว่า M4 ก็สามารถมาใส่กับน้องได้นะที่ Bimmer Tech นะเพื่อนนะประมาณนี้แล้วก็ฝาก็จะเป็นฝาคาร์บอนถูกไหมเฟิร์ส
ถูกต้องครับเป็นฝาคาร์บอนไฟเบอร์ prepreg ครับ
โอเคแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสเกลของ M4 เลยเนาะ
ถูกต้องครับต้องบอกง่ายๆเลยว่าคันนี้ของแต่งทุกอย่างอ่ะถ้าระเบิดออกอ่ะยกไปใส่ M4 G82 ได้เลย
ครับผมก็คือไม่ใช่ของแต่งที่เป็นซีรีส์4ถูกไหม
ใช่เป็นเอาของ M4 G82 จริงๆอ่ะลงมาใส่ใน body Series 4แต่ว่าพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเอามาถึงปุ๊บใส่ได้เลย
ครับ
มันก็จะมีการแปลงแล้วก็มีการ custom ในจุดยึดด้านในให้มันสามารถรับกับของ M4 G82 ได้ครับ
โอเคก็สำหรับคันนี้สมมติถ้าเกิดเราจะขายเราก็ถอดฝาเนี้ยก็ไปใส่กับ M4 ได้เลย
ถูกต้องครับ
โอเคประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างเพิ่มอย่างคันนี้มีเปลี่ยนแก้มด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นแก้มคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน
แก้มคาร์บอนแต่ว่าก็จะเป็นสเกลของ M4 เลยเนาะ
ถูกต้องครับเป็นเซของ M4 G82 แต่ว่าในแก้มตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะเจาะตัวครีบด้านบนขึ้นมาให้มันมีฟิน
ครับ
จะเป็นเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นอย่างเงี้ยครับผม
โอเคก็จะเป็นตรงนี้นะทุกคนนะนี่ตรงนี้ ที่ทำเพิ่มมานะนี่ตรงนี้ ก็คือตรงนี้จะเป็นของเดิมที่เป็นทรง M4 นะเพื่อนนะที่ทำเพิ่มก็จะเป็นตรงนี้เป็นครีบตรงนี้
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็นของแต่งของทางร้านเราเอง
ครับสวยงามมาก
สำหรับ M4 G82 แท้ๆเลยหรือว่าเป็นซีรีส์4ที่อยากทำเป็น Body M4 ก็สามารถซื้อใส่ได้ครับ
ครับแล้วอย่างตัวล้อเป็น 1000M เนาะ
ใช่ครับเป็นลาย 1000M ครับผม
อันนี้สเปคยังไงบ้างอ่ะก็คือเป็นของสเปค M4 เลยปะ
โอเคในส่วนของ offset ความกว้างของตัวล้อเขาเนี่ยครับเป็นสเปคเดียวกับของ M4 G82 เลยแต่ว่าด้วยการที่คันนี้เป็น X Drive ครับ
ครับ
ในส่วนระบบ traction ของเขาเนี่ยจะจับทั้งหมด4ล้อเลย
ครับ
ซึ่งเขามี กฎอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อหน้าล้อหลังเนี่ยต้องห่างกันไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับส่วนนี้ผมเลยตัดหน้าและหลังมาเป็น 20 เพื่อที่เราสามารถจะได้แบบ swap ยางได้ง่าย สามารถเล่นยางได้หลายไซส์มากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าตัวล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยครับเป็นขอบไม่เท่ากันตาม
อ่าครับ
step ปกติเนี่ยก็อาจจะหายางใส่ได้ยากกว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วบางคันก็อาจจะใส่หน้า20หลัง21อย่างนี้ถูกไหมถ้าเป็น M4
ถูกต้องครับใช่ขึ้นหนึ่งเลยต้องบอกว่าถ้าลูกค้าบอกว่าโอเคอย่าหายางยากแต่ผมยอม
อ่าครับ
ก็ตัดได้ครับ20 21 หรือบางคนแบบว่าเป็นขับหลังอย่างเช่น 430i อย่างเงี้ยก็ตัด
ครับ ครับ
19 20 20 21 ได้เลยครับ
อ่าครับ
ใช่จะใช้ยางสเปคไหนก็ได้
โอเคล้อ1000M จบแล้วแล้วอย่างยางเราใช้ของอะไรเฟิร์ส
อันนี้ใช้เป็นโตโยตัวตอง8ครับตอง 8R
อืมใช้ตองแปดด้วยนะแต่ว่าพี่แอบเห็นยังเป็นเบรกเดิมอยู่ถูกไหม
อ๋อถูกต้องอ่ะเพราะว่าอันนี้จริงๆเราซื้อเบรก M4 G82 มาแล้วแต่ว่าคันนี้เป็นรถศูนย์ BMW Thailand เนอะ
อ่าครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไปเราก็สามารถเคลมพวกตัวจานเบรกหรือผ้าเบรกได้อีกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ตั้งใจว่ากะว่าได้เคลมแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยถอดชุดนี้ออก
ครับ อืมก็คือรอใส่เบรก M4 ถูกไหมให้มันตรงรุ่นโอเคแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้ครับเฟิร์ส
ถูกต้องถูกต้องครับ โอเคเห็นอย่างนี้ครับทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสตาร์ทปรับเกียวเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วคันนี้เป็นสปริงโหลด
อ่าครับ
Eibach จับคู่กับโช้คไฟฟ้าเดิม
อ๋อโอ่เคโอเคก็ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คถูกไหม
ใช ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเคแต่ทรงโหบอกเลยว่าลงตัวมากเลยนะทุกคนนะดูไม่เตี้ยเกินด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับจริงๆทรงประมาณนี้ใช้งานกำลังง่ายครับแล้วก็ไม่ได้ดูแบบโย่งจนเกินไป
ใช่ใช่ ขับไม่ติดด้วยนะทุกคนนะผมบอกเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบสายซิ่งหน่อยอาจจะกดลงมานิดนึงถูกไหมให้มันแปะแบบขอบยางเนาะ
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องใช่แล้วแต่คน
มุดหน่อยโอเคประมาณนี้ โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างของแต่งเพิ่มนะเพื่อนนะอย่างกระจกข้างก็คือจะเป็นของ M เลยถูกไหม
ถูกต้องครับเราเบิกตัวไส้กลางที่มีพลาสติกยื่นออกมาด้านในเป็นของ M4G82 เลยแล้วก็ตัวฝาครอบด้านนอกก็เป็นของ
อ่าครับ
M4G82 ด้วยครับ
โอเคประมาณนี้แล้วก็ขยับขึ้นมาหลังคาปกติถ้าเกิด M4 จริงๆเนี่ยเขาจะต้องเป็นหลังคาคาร์บอนถูกไหมเฟิร์ส
จริงๆต้องบอกว่าถ้าที่ไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยต้องบอก
อ่าครับ
option เขาสามารถแบบเลือกกันได้เลยครับว่าอยากให้เป็นหลังคาคาร์บอนหรืออยากให้เป็นหลังคาสลูปเพราะจริงๆอย่างคันก่อนหน้านี้ผม
อ่าครับ
M3 F80 ก็เป็นหลังคาสลูปเหมือนกันครับส่วนตัวจะชอบใช้หลังคาสลูปเพราะว่ามันเพิ่มความปลอดโปร่งในการขับขี่อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าครับผมโอเคแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสุดก็สามารถทำเป็นหลังคาคาร์บอนได้
ทำได้ครับทำได้ทั้งแบบครอบแล้วก็แบบเลาะเย็บหลังคาก็ทำได้หมดครับขึ้นอยู่กับงบประมาณและความต้องการเลย
อืม โอเคใครอยากสุดก็เลาะของเดิมออกนะทุกคนนะแล้วก็เอาหลังคา M4 คาร์บอนเอามาใส่ได้
ถูกต้องครับ
โอเคหรือว่าใครที่แบบเอ้ยอยากจะ save งบหน่อยก็สามารถเอาเป็นคาร์บอนแบบ cover ก็ได้นะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ต่อไปข้างล่างก็คือเป็นสเกิร์ต M4 ถูกไหม
ถูกต้องครับเหมือนเดิมเลยเป็นของ M4G82 ถ้าคุณบอลสังเกตเนี่ยชิ้นบนจะเป็นสีเทาเนอะและชิ้นล่างจะเป็นคาร์บอนตัวนี้ครับมันเป็นสเปคของ
อ่าครับ อ่าฮะ อ่าครับ
M4G82 เลย
อืมก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะเพื่อนนะนี่ชิ้นนี้
ถูกต้องครับ
ที่เป็น M4 G82 นะแล้วก็คาร์บอนข้างๆก็คือจะเป็นทรง M Performance เนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างท้ายนิดนึงเพื่อน ปกติโป่งหลังจำเป็นต้องทำด้วยไหมเฟิร์ส
ถามว่าจำเป็นไหม คือถ้าทำมันก็จะได้สเกลที่เป็น M4 G82 เลยแต่ว่าถ้าผมพูดตรงๆนะ
อ่าครับ
ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยแล้วขยายแค่ชุดหน้าเนี่ย การขับขี่มันจะไม่ค่อย
ครับ
work เท่าไหร่ครับ เพราะว่าให้เรานึกภาพรถที่มีฐานล้อหน้ากว้างกว่าฐานล้อหลัง
อ่าครับ อ่าครับ
เมื่อเวลาเราขับเร็วๆอ่ะอาการของรถจะไม่ค่อยโอเคครับ ถ้าถามว่าอยากทำเป็น
ครับ
wide body ผมแนะนำให้ทำชุดหลังไปด้วยเลย แล้วก็ในการทำชุดหลังของเราเนี่ยเราเก็บ
อืม
detail มาให้ครบ เดี๋ยวผมรบกวนคุณบอลดูที่ตรงนี้นะ
ครับ อ่าได้ครับ
ในส่วนของบั้งขอบไฟท้ายตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์4ปกติเนี่ยเขาจะเรียบไปเลย เขาจะไม่มีบั้งเส้นนี้ขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดกันชน G82 เนี่ยจะมีเส้นนี้มาแล้วมาต่อกับบั้งนี้ขึ้นเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็มีการตีขยายโป่งด้านข้างให้มันยกออกมาเพื่อที่จะได้มารับกับฝาถังน้ำมัน
อ่าครับ
M4 G82 ที่เราเบิกมาด้วย
โอเคอันนี้คือเราทำขึ้นมือเองเลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอันนี้พี่ถามเพิ่มนะแล้วถ้าเกิดอยากจะทำให้มันเป็น M4 จริงๆเลยเราสามารถเอาของ M4 มาใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ลูกค้าแล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะการที่เราทำ skill handmade แบบเนี้ย
ครับ
มันก็ได้ทั้งความโปร่งและความสวยงามแล้วแล้วก็ได้ประหยัดงบประมาณให้มันถูกด้วยแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการอยากเบิกสะโพกแท้มาทำเนี่ยได้ต้องบอกว่าได้เลยแล้วง่ายกว่าแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นการแค่ตัดแล้วก็เย็บเข้าตัวถังเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อโอเคแต่ราคาก็จะไหลไปนิดนึงถูกไหม
ถูกต้องล่าสุดคร่าวๆผมเช็คมาน่าอยู่ประมาณแสนกลางๆ
อ่าครับ โอ้โห
แค่เฉพาะค่าของนะครับ
ค่าของยังไม่รวมค่าช่างนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ
เฉพาะของนะโป่งที่เป็นโป่งแท้ M4 นั้นเพื่อนนะราคาโดดมากเลย
ใช่
ไฟท้ายไม่ต้องเปลี่ยนถูกไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนครับไฟท้ายใช้ไฟท้ายเดิมได้เลย
อ่า สามารถใช้ไฟท้ายเดิมได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์4หรือว่า M440i จนไปถึง M4 ก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้เลย
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็จะมีวิงหลังเนาะอันนี้
ครับ
1ชิ้นนะเป็นของ Edo ถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นทรง
1ชิ้นนั้นเพื่อนนะแล้วก็กันชนหลังเป็น M4 ถูกไหม
ถูกต้องครับเป็นกันชนหลัง M4 G82 ครับ
โอเคแต่ว่า diffuser กลางก็คือยังเป็นของเดิมเนาะสีดำ
ถูกต้องครับใช้เป็นดำเงา แล้วก็มีเติมคาร์บอนไฟเบอร์ด้านข้างทรง M Performance เข้ามาครับ
โอเคก็จะเป็นคาร์บอนข้างนั้นเพื่อนนะต่อไปท่อนิดนึงเฟิร์สอย่างคันนี้เราทำท่อไหม
โอเคทำท่อเป็น full system ครับ แล้วก็ตั้งแต่downpipe เนี่ยครับ เป็น catless ก็คือไม่มี cat ยาวมาท่อนกลางเนี่ยครับ
อ่าครับ
เดินไซส์ประมาณ 3 นิ้ว แล้วก็หม้อพักหลังนะครับ ใช้เป็นวาล์ว2ตัว ใช้เป็นสูตรแบบ straight pipe สลับเข้าหม้อครับ
อืมโอเคต้องบอกงี้เพื่อนคือเสียงลั่นมากถ้าสตาร์ทจริงๆอ่ะเสียงก็น่าจะใกล้เคียงกับ M4 ถูกไหม
ถูกต้องเลยครับคือถ้าเราพูดถึงระดับความดังเนี่ยเขาก็ใช้ได้อยู่
อืม
คือเรียกได้ว่าสตาร์ทแล้วหัน แต่ว่าโอเคในเรื่องของโทนเสียงเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีความแตกต่างอยู่ระหว่าง S58 แล้วก็ B58 ครับ
อ่าครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ลึกจริงอ่ะสตาร์ทยังไงก็มองเนาะ
ใช่ครับเพราะเสียงมันค่อนข้างดังเลย
อืม ใช่ใช่โอเคต่อไปพาไปดูด้านในนิดนึงเฟิร์สอย่างคันนี้มีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ
เอาเลย
โอเค เริ่มต้นเลยก็จะมีส่วนของเรื่องพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเนี่ยที่ใช้ก็จะเป็นพวงมาลัยM4
ครับ
G82 แล้วก็เป็นสไตล์ LCI 2 ด้วย ถัดจากพวงมาลัยขึ้นไปจะเป็นจอเรือนไมล์แล้วก็จอกลางเนี่ยเราก็ลงซอฟต์แวร์ให้แสดงผล interface เป็น M4 G82 แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ไฮไลท์ของภายในเลยก็จะเป็นหัวเกียร์ชุดเกียร์ตรงนั้นนะครับ เราเบิกของ M4 G82 เนี่ยมาทั้งชุดเลย
ครับ
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมตร
ตอนนี้ราคาศูนย์อยู่ประมาณตีไว้ประมาณ
งแท่นเกียร์
80,000 ครับผม
โอ้โหนี่นะทุกคนตรงนี้นะสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รวมถึงหัวเกียร์ด้วยนะทุกคนนะเกือบแสนเพื่อนราคาโหดมากแต่ว่าคอนโซลเราไม่ต้องทำถูกไหมเฟิร์ส
ใช่ครับ จริงๆคอนโซลหน้าตาเหมือนกัน ใช่ครับ
โอเคก็จะมีแค่พวงมาลัยที่เป็น LCI ตัวล่าสุดเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแผงประตูไม่ต้องทำถูกไหม
ถูกต้องครับ แต่ว่าต้องมีทำเบาะแล้วก็เบาะของคันนี้ก็จะเป็นทรง M4 G82 ครับ
นี่ก็คือเราใช้เป็นเบาะเดิมถูกไหม
ถูกต้องเป็นชุดอัปเกรดของทางร้านก็คือทำอัพขึ้นมาจากเบาะเดิมครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสุดก็ทำเป็น bucket ก็ได้
ได้ครับไป bucket ได้
หรือว่าใครที่แบบงบเยอะๆหน่อยก็สามารถยกเบาะแท้มาใส่ได้ถูกไหม
ถูกต้องครับทำได้หลาย way ครับ เข้ามาปรึกษาได้
โอเคก็แล้วแต่งบนั้นเพื่อนนะแต่ว่าอันนี้น้องเขาก็ใช้เป็นเบาะเดิมเอามาทำนั้นเพื่อนนะก็ประหยัดงบไปค่อนข้างเยอะอยู่
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมี scuff ถูกไหม
ใช่ครับเป็น scuff plate M4 คอมครับ
มี scuff M4 นั้นเพื่อนนะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ดูเครื่องนิดนึงเดี๋ยวเฟิร์ส
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคันนี้ใช่ M4 G82 หรือเปล่า
เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนิดนึงนะครับว่าอย่างคันนี้ห้องเครื่องจะมีทำอะไรบ้างนะครับ
ได้ครับ
เรามาดูเครื่องกันเลย
ใช่
อย่างคันนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับ M340i ถูกไหม
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องเดียวกับ M340 และ M240 เลยก็คือ B58 นั่นเอง
ครับ โอเคแล้วอย่างคันนี้รายละเอียดเครื่องมีทำอะไรไหม
ตอนนี้รถยังไม่ได้ถูกจูนนะครับ แต่ว่าเรามีติดตั้งพวกคาร์บอนตัว
ครับ
intake แล้วก็ตัวที่เป็นท่อ downpipe อย่างเงี้ยครับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือว่าง่ายๆตอนนี้ก็คือถ้าปลดกล่องก็จูนได้เลย
โอเคก็คือคันนี้มีแค่ท่อทั้งเส้นถูกไหมดาวไปแต่ว่ายังไม่ได้จูนเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็จะมีกองชุดหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้จะเป็นของเราเลยถูกป่ะคาร์บอนนี้
แล้วใช่ครับที่จริงที่ร้านเราตั้งใจจะสร้างแบรนด์กรองขึ้นมาเป็นแบรนด์ของคนไทยเนี่ยแหละครับ เพื่อให้แบบเข้าถึงกรองตัว dry carbon หรือว่า prepreg carbon เนี่ยได้ย่อมเยาวมากยิ่งขึ้น
โอเคประมาณนี้ต่อไปพี่ลืมถามสีเลยอะเดิมเลยคันนี้สีอะไรอะเฟิร์ส
จริงๆ สีเดิมเป็น Brooklyn Grey ครับตอนซื้อรถมา
ครับ
แต่ว่าทางเรา wrap สี Nardo Grey เข้าไปครับ คือเป็นเทาที่เข้มขึ้นอีกเลเวลหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่า Brooklyn Grey จริงๆ เมื่อเวลาโดนแสงหรือโดนไฟเนี่ยจะออกค่อนข้างสว่าง แล้วเราตั้งใจจะเอาคอนเซปต์มาตัดกับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยก็เลยอยากได้สีเทาที่เข้มขึ้นครับ
ครับ อ๋อถ้าไอตัว Brooklyn Grey จะสว่างกว่านี้ถูกไหม
ใช่ครับจะสว่างกว่านี้แต่ว่าไม่เยอะ
ครับเราก็เลยทำเป็นสีเทา Nardo Grey เนาะอารมณ์เหมือนคล้ายๆเทาแลมโบถูกไหมเข้มๆหน่อย
ถูกต้องถูกต้องครับ feel นั้นเรียกนั้นก็เรียกแบบนั้นก็ได้
ประมาณนี้ต่อไปอยากทราบค่าใช้จ่ายแล้วครับเฟิร์สอย่างคันนี้ M440i ทำเป็น M4 เงี้ยค่าใช้จ่ายแพงไหม
โอเค ผมตีแบบคร่าวๆครับ เริ่มต้นนะ
ครับ
ถ้าแบบลูกค้ามาถึงปุ๊บ อยากจะทำ body เป็น M4 แบบตีโป่งรวมทำสีติดตั้งอย่างนี้
ครับ
โดยที่ไม่รวมถึงคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นของแต่งนะ
ครับ
ราคาอยู่ประมาณ 300,000 บาทครับ
ก็คือ body M4 แท้ถูกไหม
ถูกต้องครับ รวมถึงอะไหล่ที่เราเบิกมาในการ custom จากศูนย์ด้วยเนี่ย ครบทุกชิ้นเลยนะ
ครับ
ที่จำเป็นต้องทำเนี่ยรวมอยู่ในงบนั้นแล้วครับ
ครับผม ไม่รวมคาร์บอนนะเพื่อนนะใน 300,000
ไม่รวมคาร์บอนใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเค ลูกค้าท่านไหนอยากแต่งสไตล์ไหนก็มาปรึกษาเรื่องงบประมาณกันอีกทีหนึ่งได้ครับว่าแบบโอเคเราอยากได้แบบโอเคแก้มไม่เป็นคาร์บอนนะฝาไม่เป็นนะ
ครับ
แต่ว่ากระจังหน้าลิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาคุยกัน
อืมต่างหากต่างหาก
เพราะว่าพวกนี้มันสามารถแบบ adjust ได้เยอะครับว่าเราอยากให้มันอยู่ในงบเท่าไหร่
ครับผม ครับผมอย่างคันของเรานี้เกินล้านไหม
ต้องบอกว่าถ้าเอาจริงๆก็น่าจะใกล้ๆแหละครับแต่แหละใช่
ใกล้ๆ โอเคประมาณนี้คันนี้อนาคตก็น่าจะมีเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คถูกไหมเฟิร์ส
ถูกต้องครับเป็นเบรกเป็นโช้คแล้วก็จูน แล้วก็จะไปอะไรต่อก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นในอนาคตกัน
โอเคประมาณนี้นะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์สมากเนาะที่พามาดูรถใหม่ของเราถูกไหม
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าคันนี้ถ้าเกิดมีทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มนั้นเพื่อนนะรายละเอียดก็แจ้งไปหมดแล้วคันนี้เดิมเลยเป็นตัว M440i นะแต่ว่าทำเป็น M4 G82 หมดเลยชุดหน้าชุดหลังก็คือรอบคันเลยจะเป็น body ของ M4 แท้ๆหมดเลยนะเพื่อนนะแล้วก็จะมีพวกรายละเอียดของแต่งที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มเข้าไปอีกนั้นเพื่อนนะประมาณนี้เอาเป็นว่าใครที่ขับ M4 อยู่หรือว่าใครที่ขับพวกซีรีส์4อยู่อยากจะมาแต่งก็สามารถมาปรึกษาน้องเขาได้นะเนี่ยที่ Bimmer Tech นั้นเพื่อนนะรถ BM น้องเขาเยอะมากประมาณนี้ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่อยากจะมาแปลงแบบนี้นะก็สามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจ Facebook น้องเขาให้นั้นเพื่อนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.